ทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านพี่สตาฟแล้วก็ รวมจนถึงคนที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากที่ให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ให้พวกเราได้แสดงออกในสิ่งที่พวกเราต้อง
บ้าน
อยากจะแสดงออก
มันซูมตังไหนวะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทางกลุ่มของพวกเรานะคะชื่อกลุ่มว่ากลุ่มคึ
ซูมไหนอะ
มาจากกลุ่ม2นะคะคำว่าคึเป็นภาษาเหนือค่ะแปลว่าคึกคักค่ะ
ค่ะเกตค่ะลำปางกัลยาณีค่ะค่ะเรื่องของเรานะคะจะมีชื่อเรื่องว่าอีน้ำค่ะ ค่ะหลักการและเหตุผลนะคะวัยรุ่นปัจจุบันในส่วนคือวัยรุ่นในเมืองไทยส่วนใหญ่นะคะปัจจุบันมักจะใช้สมาร์ทโฟนกันค่ะแล้วก็จนทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะในการมีปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะการที่คือสนใจแต่ตัวเองอะค่ะแล้วก็สนใจในสมาร์ทโฟนจนไม่สนใจเพื่อนคนในครอบครัวทำให้มีปัญหากับการเรียนด้วยนะคะคือไม่สนใจการเรียนค่ะการที่ไม่สามารถแบ่งเวลาได้ถูกต้องพักผ่อนไม่เพียงพอโดยที่ปัญหาต่างๆมากมายเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะได้ระดมความคิดกันนะคะในการจัดทำโฆษณาเกี่ยวกับสื่อขึ้นโดยเริ่มจากการนึกถึงปัญหาใกล้ตัวนะคะที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ คือเพื่อนใครก็ต้องมีใช่ไหมคะที่ติดสมาร์ทโฟนนะคะก็เลยเอาตรงจุดนี้นะคะมาทำเป็น
เป๊ะเวอร์
หลักการแล้วก็เหตุผลของเรื่องนี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะกลุ่มนักเรียนมีการเสพติดสื่อมากเกินควรค่ะซึ่งทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจครอบครัวค่ะกลุ่มของพวกเราจึงอยากทำโฆษณาชิ้นนี้นะคะให้แบบ วัยรุ่นในสมัยนี้หันมาฉุกคิดกันบ้างค่ะว่าพวกเราเสพติดสื่อกันมากเกินไปจริงหรือเปล่าค่ะ วัตถุประสงค์นะคะเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเล็งเห็นความสำคัญของคนรอบข้างค่ะเพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย ขอโทษค่ะเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะใช้สื่อให้มีความพอดีค่ะ ค่ะกลุ่มเป้าหมายนะคะก็อยู่ในช่วงอายุ 13-18 ปีค่ะทั้งเพศชายและเพศหญิงค่ะ
สำหรับแกนเรื่องหรือว่าใจความสำคัญนะคะก็คือการใช้สื่อให้มีความพอดีค่ะ สำหรับกลยุทธ์ของพวกเรานะคะก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเวลาเราต้องการที่จะรับสื่ออะไรเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมองว่าสื่อนั้นอ่ะมันตรงกับชีวิตของเราหรือเปล่าสมมุติว่าอย่างเราเปิดแฟนเพจ กรุ๊ปเลือดแน่นอนเราก็ต้องดูกรุ๊ปเลือดของตัวเองก็เหมือนกับที่เราเอามาประเด็นที่เราเอามาพูดถึงคือประเด็นที่มันใกล้ตัวใครบางคนหลายคนเป็นอย่างหนูก็ยอมรับว่าตัวเองก็เป็นค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการติดสื่อ Mood and Tone นะคะ ค่ะ Mood and Tone นะคะก็จะดราม่าแล้วก็ดำเนินเรื่องช้าๆแต่เร็ว หมายถึงสมมุติว่าเวลาเราจะเดิน ช้าๆแต่เราจะตัดภาพเร็ว แล้วก็เราจะใช้เพลง Soundtrack 2 อารมณ์นะคะ ก็เหมือนกับที่เราดูสปอตโฆษณาทั่วไป ตอนแรกจะเป็นเพลงเศร้าๆ พอหลังๆมา เพลงเป็นเพลงเดียวกัน แต่จะเปลี่ยนอารมณ์ให้มันตอนจบเป็น happy ending ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะของ Storyboard นะคะ คือเราจะหยิบยกพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดของวัยรุ่นในชีวิตประจำวันที่เสพติดสื่อมากเกินไป คือช็อตแรกเป็นตอนเช้าที่เราตื่นมา ปกติก็จะเตรียมตัวล้างหน้า แต่ตอนนี้เราก็ควานหาโทรศัพท์ ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้หมอนก่อนค่ะ พอซีนต่อมาก็เรายังคงเล่นมือถือแทบทุกขณะของการดำเนินชีวิตเลยค่ะ ว่ากำลังจะไปโรงเรียนขณะสวมถุงเท้า อีกมือหนึ่งเราก็ยังสนใจมือถืออยู่ รวมถึงไปที่โรงเรียนแล้วถึงเพื่อนๆจะดำเนินกิจกรรมอื่นๆ เราก็จะมีสนใจแต่ช่วงมือถือของตัวเองค่ะ
บ้านเราจะอยู่ได้ปะ
รวมกระทั่งถึงเวลาเรียนทำให้บางคนเสียเวลาเรียนโดยการหยิบสมาร์ทโฟนมาเล่นใต้โต๊ะแอบคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ตอนเนี้ย
จนกระทั่งถ้าพูดถึงเมื่อเรากลับมาบ้านแล้ว เราก็ยังเล่นตลอดเวลาส่วนใหญ่คือขึ้นมาถึงไม่ได้ทักทายคนในบ้าน ขึ้นถึงห้องนอนก็นั่งกดเล่นเลย จนถ้าหากในตัวเนื้อเรื่องของเรานะคะ ก็คือตัวละครเด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีน้องชาย ซึ่งต้องการจะมีปฏิสัมพันธ์กับพี่สาวที่ติดสื่อ คือน้องชวนพี่ไปทานข้าว
น้องก็จะออกอารมณ์แบบพี่กินข้าวกันคือปกติถ้าเกิดว่าคนเราไม่ได้คุยกันอ่ะมันก็จะไม่มีอารมณ์แบบพี่ไปกินข้าวกันเถอะแล้วคือช่องมันมีช่องว่างที่พี่เนี่ยมัวแต่เอาไปสนใจกับโทรศัพท์ของตัวเองมากเกินไปจนทำให้แบบลืมว่าตัวเองก็มีน้องตัวเองอยู่นะ
แต่พอเราไม่สนใจเราก็ยังเจ็บติดสื่อแต่ถ้ากระทั่งช่วงหนึ่งที่ตัวสื่อที่เราสนใจเกิดไม่สามารถใช้ได้อย่างกรณีที่เรานำมาคืออยู่ดีๆแบตเตอรี่หมดแล้วเราไม่สามารถหาที่ชาร์จแบตเจอเราก็จะสับสนมากคือหาทั้งห้องคือจะเละเลยค่ะ แล้วเมื่อเราเลิกการสนใจสื่อมือถือแล้วเราก็จะทำให้เราหงุดหงิดและอารมณ์เสียคือโยนตัวสื่อนั้นไปเลยแล้วทิ้งแต่ตรงจุดเนี้ยค่ะเราจะสามารถมองเห็นอย่างอื่นคิดได้ว่ามันยังจะมีอย่างอื่นให้เราทำอีก โดยตัวดำเนินเรื่องของเรานะคะจะได้ยินเสียงจากตรงประตูห้องก็เลยแอบมองไปดูทางเปิดประตูแล้วแง้มดูอะค่ะ ก็จะเห็นเป็นน้องชายของตัวเองพ่อและคุณแม่ก็ดูรายการสร้างสรรค์ของทางช่อง9อะค่ะอย่างเกมซ่าท้ากึ๋นคือดูกันทุกคนสนุกสนานกันในครอบครัวก็เลยทำให้มาคิดได้ว่า เฮ้ยทำไมตัวเองนั่งอยู่ในห้องคนเดียวแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้ออกมามีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวมากนักแต่เนื่องจากไม่มีอะไรทำแล้วก็พยายามจะออกมา
แม่ เขาขอดูทีวีด้วยคนนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าผลจากการที่เกิดขึ้นวันนั้นในวันต่อไปถ้าเกิดสมมุติว่าน้องชายวิ่งมาชวนอีกแต่เราก็ยังคงติดอยู่จะให้เลิกเลยก็คือไม่ได้เราก็ยังติดอยู่แต่ถ้าน้องชวนมาเล่นอีกก็
พี่เราไปวิ่งเล่นกันเถอะนะ
คราวนี้เราก็จะวางสื่อนั่นแล้วก็ออกไปเล่นกับน้องค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเราจะใช้ภาพที่ลักษณะคือ close up ใกล้ๆมือถือที่เราวางทิ้งไว้แล้วเห็นภาพเบลอด้านหลังว่าตัวเราได้ออกไปสู่โลกข้างนอกและขึ้นข้อความที่ว่าใช้สื่อใช้ได้แต่ใช้ให้พอดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอยืมไมค์นะคะ